สวัสดีครับผมช่างบอยร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผมคลิปนี้นะผมจะพามาส่งงานนะครับผม บ้านหลังน้อยครับผมหลังนี้ราคาหลักหมื่นนะครับผมหลังนี้ราคาอยู่ที่ 87,000 บาทนะครับผมซึ่งหลังนี้นี่สีสันสวยงามมากครับผมอันนี้คุณพ่อท่านเลือกสีเองนะครับผมครับผมหลังนี้นี่ ขนาดอยู่ที่2เมตร40คูณ4เมตร90โดยแบ่งเป็นชานนี่เมตร20แล้วก็แบ่งเป็นห้องนอนนี่2เมตร70แล้วก็ห้องน้ำอีกเมตรหนึ่งครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่าครับผมตามมาครับ นี่นะเจ้าของบ้านครับดูเสื้ออย่างสวยครับผมลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผม นี่ครับผม FC ตัวจริงครับ <laughs> ครับนี่ครับผม เข้ามาเนี่ยหลังนี้พื้น จะเป็น พื้นสีเทาอ่อนนะครับนี่ครับเจ้าของบ้านครับดูครับนี่คุณพ่อครับคุณพ่อเลือกสีเองนะครับผมหลังนี้สีเขียวอ่อนนะครับนี่ครับผมโอเคเนี่ยเจ้าของบ้านตัวจริงเลย <laughs> เป็นอย่างไรบ้างครับพ่อถูกใจว่า ถูกใจนะพ่อว่าถูกใจนะครับผมครับข้างในนี่อย่างสวยเลยครับผม มาพาไปชมด้านในกันก่อนเลยดีกว่างั้น ครับผม นี่ครับผมพ่อว่าถูกใจมากๆครับหลังนี้ครับสีนี่คือคุณพ่อเล็งไปแล้วครับสีเนี่ยคือต้องสีนี้อย่างเดียวครับผม นี่ครับ เข้ามาก็จะเจอระบบไฟครับระบบไฟดูสีข้างในนะผมจะเป็นสีควันบุหรี่ครับโดยด้านในเนี่ยจะมีมุ้งลวด ให้ครบๆเลยลูกค้าท่านใดอยากได้หน้าต่าง3ด้านสามารถสั่งได้นะครับผม ครับสามารถสั่งทำได้ครับนี่ครับมาดูห้องน้ำกันซึ่งหลังนี้ผมเทสไฟแล้วตรงนี้พอดีเมื่อกี้เก็บสายไฟไปแล้วก็เลย เปิดไฟไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นบ้านสวนที่ตรงนี้ยังไม่มีไฟครับผมดูห้องน้ำนะครับผม เอาตากล้องมาส่องห้องน้ำให้ FC ได้ชมกันครับนี่ครับผม สวยๆเลยกระเบื้องเกรด A ทั้งหมดนะครับผมนี่ครับผมพื้นสากๆนะครับผมเน้นไม่ลื่น สุขภัณฑ์เป็นอ่างล้างหน้าจะเป็นของคอตโต้นะครับแล้วก็ของชักโครกเนี่ยจะเป็น American Standard ครับจะเป็นฝา slope ครับเดี๋ยวผม ให้ดูครับจะเป็นฝา slope นี่ครับผม จัดให้แจ่มๆครับผมนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยมีระบบไฟให้ครบๆนะครับผมตัวนี้สวยๆเลยครับผม คือคุ้มมากครับ 87,000 บาทครับนี่ลูกค้าท่านใดสนใจนะผมอยากได้บ้านสวยๆแบบนี้ หลังขนาดนี้นะครับผมติดต่อหาช่างบอยได้เลยครับที่เบอร์ 0897446209 นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพามาชมด้านนอกกันก็ชอบสีมากครับผมเนี่ยคุณพ่อแต่ว่าเลือกสีได้สวยมากครับ หลังนี้นี่ครับ ชอบสีเนี่ยคุณพ่อว่าต้องเขียวเท่านั้นครับเขียวเหนียวซับครับหลังนี้ครับผมนี่ความหมายดีนะพ่อเนาะ ครับเนี่ยความหมายดีเลยครับนี่ดูครับผม หลังคาติดพิวโฟมให้ สวยๆเลยครับผมไม่ร้อนแน่นอนครับชายคาออกเยอะๆครับผมต้องช่างบอยเท่านั้นครับผมเนี่ยมาทางนี้เลยครับ นี่ครับ ติดตั้งเนี่ยครับยึดเสาให้ทุกต้นนะครับผม ไม่มีมาวางเฉยๆนะครับผม นี่ครับผม โครงสร้างด้านล่างนี่คือมิล 8นี่ถักให้ถี่ๆเลยครับผมนี่มาดูด้านหลังกัน ครับ ห้องน้ำนี่จะมีช่องลม ช่องลมมีมุงลวดให้นะครับผมช่องลมดูครับชายคาออกเยอะๆเลยครับ นี่คือระบบท่อด้านหลังนะครับผมอ่ะตากล้องมาส่องโครงเหล็กให้ FC ได้ชมกันหน่อยนี่ครับดูครับผม โครงเหล็กนี่แบบทีๆเลยครับเหล็กมิล 8ทั้งหมดนะครับผม เน้นความแข็งแรงให้เลยครับผม คุ้มๆเลยครับผม ในราคา 87,000 บาทนะครับ นี่ครับผม สวยๆเลยครับ เพราะว่าถูกใจมากๆครับผมวันนี้ พ่อกำลังเทสบ้านอยู่นะครับผมกำลังตรวจเช็คความเรียบร้อยอยู่ครับผม โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็พอสมควรแล้วผมก็อยากจะขอบพระคุณนะครับผมสำหรับการรับชมและติดตามกันนะครับผม ลูกค้าท่านใดครับสนใจครับผมติดต่อหาช่างบอยได้เลยที่เบอร์ 0897446209 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ